นี่เรียกว่าเห็ดโคนแดงครับ สวัสดีเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยในช่องของแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่านะครับ ก็วันหยุดเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้เห็ดไปพอแจ่ว วันนี้ก็อยากมาสำรวจอีกรอบนึง กลับมาในป่ามันเช่นเคย นี่แหละครับ <laughs> ก็ออกมาสายแล้วครับ 7 โมงกว่าละ นี่ป่ามันเหรอไป ลองเดินสำรวจดูครับแจ็คที่หมานริมหมาน เดินสำรวจดูไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่ป่าเห็ดขาวเห็ดโคนนะครับ ที่เขาหาในป่านี่ ก็มาเป็นเคยกับน้องบุญมากครับ ตอนแรกก็งงคือกันแหละเห็ดอะไรมันมาเกิดอยู่ในป่ามัน <laughs> ก็เรียนรู้เทคนิคเข้าไปเรื่อยๆ ป่านี่เนาะ ช่วงที่มองยาวจังหน่อยนึงครับ เห็ดส่วนมากเกิดอยู่ใน ป่ามันข้ามปีครับ ที่จะออกเร็วๆนะ เกิดจากปลวกครับดินหุนนั่นแหละ น้อง เฮ้ยจ้ะ ฟุกเฉย นี่ครับ มันมีคู่ นี่เรียกว่าเห็ดโคนแดงครับ นี่ ฟุกเฉยครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับพี่น้องนี่ กำลังตะปุดตะปิดเต็มเลย จะเหยียบมันเลย ฝนตกดีครับ เห็ดเริ่มออกแล้ว นี่ มันได้เกิดไปตาม สายการผลิตของปลวกเลยครับ แก่ไปจักหน่อยนึงแล้วครับ แก่ก็เอา พอได้แก้วพอได้ต้ม อยู่กับต้นมันเขาครับทำดีๆ เดินมาจัก100 เมตรนี่แหละครับ เข้ามาปะได้ ยัง แหลกแหกหมานครับ <laughs> ลง ตะกร้าครับ คิดว่าสิปะแล้วครับ แค่มาสำรวจดูเฉยๆ โอเค หมดแล้วครับ ไป เดินทางต่อ มันๆ ครับ ป๊าด พี่น้อง <laughs> เดินไงไม่เห็น ดีแต่ว่าต่อยตา เดินชนเลยนะครับนี่ รอยผมเดินไปตรงนี้ นี่ ตึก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 ไป เห็นแล้วแตกตึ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 กใส่ เออ เอา ในป่าผึ้งมิมก็จัดดิ ลองดูครับ แหม ฝนก็ตก เดินหาเห็ดครับ แตกใส่เลย <laughs> เดี๋ยวลงลมดูน้ำจักแป๊บครับ เอาไป เดี๋ยวจัดเลยครับ หดน้ำดิ มา ฝ่อไหม <laughs> แต่รังยังใหญ่เลยครับ ดูเด้อครับเด้อ ฝน ไอ้ผึ้งหน้าฝนนี่โดนฝนด่า เอาไข่ เอ้า ร่วง นั่นแหละพี่น้อง เอารังพาดไว้ครับ ไม่เอารัง เอาแต่หัวน้ำ เอ้ <laughs> เจ็ดเส เอ้ย มันผึ้งมิม เอาไปครับผม เดินทางต่อ แล้วพี่น้องก็ดีได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับแดดร้อนเปรี้ยงแหละก็ พอได้เกี่ยวได้หมานได้ต้มอยู่แล้วครับผม ก็ยังไงก็เลื่อนผ่านไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องแรมโบ้สายลุยคนเข้าป่านะครับผมวันหยุดเช่นเคยนะครับเราจะพบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของวันหยุด อ่ะก็จะเดินทางกลับครับบรรยากาศในป่ามัน ใกล้ฤดูกาลของแรมโบ้แล้วครับที่จะต้องเข้าป่ามัน <laughs> โอเคครับกลับบ้านครับผมไป พี่น้องอันนี้ของเมื่อวานครับเมื่อวานเนี่ยตอนเย็นหลังหวยออกไปได้เห็ดขาวมา อันนี้ของเช้านี่ครับพอได้แกงพอได้แกง <laughs> นี่ก็มีเครื่องไม่มีอะไรมากมายครับ มีตะไคร้ ใบอีตู่ ใบอีตู่แล้วก็หอม พริก นี่ น้ำผดบกๆแล้วครับ มาเดี๋ยวมา กินแกงเห็ดด้วยกัน นี่ลูกน้อยลูกน้อยลูกน้อยได้กินแกงเห็ดแล้ว <laughs> แซมมี่ได้กินแกงเห็ดแล้วครับ มา บ้าแต่ถึงหน้าเห็ดจริงๆนี่คนท้องนี่ทำเห็ดให้ได้ไหมน้อ
ยาย
<laughs> เดี๋ยวคุณยายกลับมาจากเยอรมันครับ ฝูงแรกของปีครับ เห็ดโคนแดงกับเห็ดโคนขาว ไปมาเช้านี่คนหาหลายหลาย ดอกแก่จักหน่อยนึงแต่ว่ายังแข็งปักแข็งปักอยู่เลยครับ เห็ดโคนแดงจะออกก่อนแล้วก็เห็ดโคนขาวจะออกทีหลัง ฤดูกาลของมันช่วงนี้ก็จะเป็นเห็ดโคนแดงเริ่มงอก เพราะว่าฝนตกกระแทกเยอะๆมันชื้นเยอะ แต่เห็ดโคนขาวมันต้องการความรู้ของแดด เห็ดโคนขาวถึงจะงอกดีครับ เห็ดโคนแดงต้องการความชื้นจากน้ำฝนที่ตกหนักๆแล้วก็ ฝนทิ้งช่วงจากวันสองวันเห็ดโคนแดงจะออก แต่ละหมู่นี่เป็นตะกร้าครับแต่ว่าอันนี้เกิดก็ดินหุ่นก็เลยได้หน่อยนึงหมู่นี้หน่อยฝูงนี้หน่อย อ่ะเดี๋ยวมาติดตามรับชมด้วยกันครับแซมมี่กำลังผ่าเห็ดอิงอิงอิง เด็กน้อยเอธิโอเปีย นี่แหละครับหลังจากที่ต้มเอากลิ่นเห็ดกลิ่นพริกออกมาแล้วก็เทเห็ดลงไปแล้ว ว้าวได้หม้อนึงนะครับแล้วเวลาไปหนึ่งคาบครับ ก็เดี๋ยวเอาใบแมงลักมาใส่ครับหรือว่าใบอีตูนั่นแหละ ก็จะเป็นอันเซตซับพิธีครับหอม เรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟ โอเคพี่น้องนะครับ ก็แกงเสร็จแล้ว เห็ดโคนฝูงแรกของแรมโบ้ปีนี้นะครับ 2565 นะครับ วันนี้วันที่ 17 นะครับ หลังจากที่หวยออกเมื่อวานนี้ไป ไปได้หมู่นึง แต่ว่ามันโรยมาแหละ ไปเก็บมาได้จักประมาณ 10 กว่าดอกนี่แหละนะครับ ดอกตูมๆ แล้วก็เช้านี้ไปเดินอีกแป๊บนึงนะครับ ก็ได้เป็นเห็ดโคนแดงมานะครับ ฤดูเห็ดเริ่มเข้ามาแล้ว แรมโบ้จะได้เริ่มเข้าป่าแล้วครับ จะได้มีคลิปมาฝากเพื่อนๆ แล้ว ก็หลังจากแกงเสร็จก็มาชิมด้วยกัน แซ่บดีๆ ดึงหูไว้ไปฟังเลย ยังไงนะครับ ก่อนเลื่อนมันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องแรมโบ้สายลุยคนป่าด้วยครับผม ตักข้าวมากินด้วยกันเด้อ วันนี้แซ่บๆ ครับ หอมๆ เห็ดใหม่ๆ สดๆ นะครับ ไม่เหนียวไม่เหนียวนะครับ แต่ถ้าเกิดอุไว้ต้มไว้ก็จะเหนียว มา ไปกินด้วยกันครับผม